สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์วันนี้มาในสภาพหน้าสด พักนี้ทำงานกลับบ้านดึกหลายวันละล่วงด้วยก็เลยขอพักหน้าเพราะว่าหน้า เป็นภูมิแพ้กำเริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าเห่อก็เลยงดการแต่งหน้าก็เลยมาหน้าสดๆให้เห็นกันเดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางประจำวันของวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 นะคะเป็นคลิปแนวทางการเสี่ยงโชควันนี้สำหรับวันเสาร์แล้วก็หลังจากอัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวจะถ่ายคลิปของแนวทางของหวยรัฐบาลต่อแล้วก็จะส่งให้ลงให้นะคะฝากติดตามแฟนเพจหมอแก้วพารวยด้วยนะคะเสิร์ชไปเลยตอนนี้อาจจะยังคนไม่เห็นเยอะแก้วก็จะแชร์คลิปนี้ไปที่หมอแก้วแม่นชัวร์เหมือนเดิมก่อนแต่ว่าหลังๆจะอัพที่หมอแก้วพารวยเป็นหลักยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะทาง Facebook กดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ ใครอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วกลุ่มพรีเมียมของหมอแก้วนะคะก็ทักเข้ามาได้เดี๋ยวแก้วส่งลิงก์ให้นะคะอ่ะมาดูกันว่าวันนี้ทั้ง7วันจะต้องซื้อเลขอะไรบ้างเป็นแนวทางกว้างๆเนาะส่วนคนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพรีเมียมเดี๋ยวแนวทางของมาเลแล้วก็ฮานอยที่เป็นเจาะเดี๋ยวส่งให้ต่างหากนะคะอ่ะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยวันนี้ที่อยู่อาศัยให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะส่วนคนที่เกิด ย้ำนะคะอาทิตย์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยเลขที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้ความมั่งคั่งร่ำรวย วันจันทร์ กับวันพุธให้ซื้อเลขยานพาหนะเลขยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภให้ความเฮง ถ้าเราไม่มีรถเป็นของตัวเองเราเดินทางด้วยรถสาธารณะเราเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หรือตั๋วรถเมล์หรือเลขทะเบียนรถคันที่เราขึ้นก็ได้นะคะลองเสี่ยงโชคดู วันอังคารให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบนะเลขที่ตัวเองชอบได้เลยชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นไม่ต้องคิดเยอะวันนี้เราจะรวยเลขของเราเองค่ะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านวันนี้คนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านจะให้โชคให้ลาภพวกคุณค่ะ ส่วนอันนี้นะคะวันศุกร์ให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนจะตัดเล่น2ตัวท้าย3ตัวท้ายได้ก็ได้หรือจะซื้อผลรวมของเลขบัตรประชาชนก็ได้เหมือนกันเพราะโชคลาภจะอยู่บนบัตรประชาชนค่ะ วันเสาร์นะคะให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดวันนี้ญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยนะนี่คือแนวทางนะคะของ หวยประจำวันนี้เดี๋ยวหวยรัฐบาลรอก่อนเนาะอย่าเพิ่งว่านะในหน้าโทรมเพราะพักหน้าแต่ต้องรีบทำคลิปบ๊ายบายค่ะ